ก็สวัสดีท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ การยืดผมก็จะเป็นผมธรรมชาติ ไม่มีการทำสีมา เป็นผมที่ค่อนข้างจะอ่อนแอ เพราะผมเส้นเล็ก แต่ไม่เคยทำสีก็ถือว่าผมยังแข็งแรงอยู่ แต่มีความเส้นเล็กก็จะมีความอ่อนแออยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใส่ครีมให้เหมาะสม กับผมลูกค้า เราไม่ต้องลงยาแรงจนเกินไป ถึงแม้ว่าผมเป็นผมธรรมชาติแต่มีความอ่อนแอในตัว แล้วก็ลงยาเกรดปานกลางเข้าไป จะได้ไม่แห้งมาก ลูกค้าน่าจะยืดผมมาแล้วสองปีได้เนาะ ดูความยาวประมาณสองปีนะฮะคำนวณในสายตา สองปีนี้ถ้าผมมีความแข็งแรงนะครับผมธรรมชาติก็จะมีความ แข็งแรงมากเพราะว่าผ่านสองปีนี้ไม่เหมือนไม่เคยทำอะไรเลยครับ ผมก็จะเหมือนผมธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าปลายยังหยิกอยู่ก็ใส่ปลายได้เลยแม้ว่าเคยผ่านการยืดมาก็แล้วแต่ ก็ใส่ปลายไปได้เลยนะ สองปีนี่แข็งแรงมากผมฟื้นฟูได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เคสนี้ ก็จะใส่เฉพาะโคนก่อนเพราะว่าปลายเขา มีความตรงอยู่ระดับหนึ่ง โคนเขาหยิก ฟูนะ ไม่รู้เคยมายืดป่ะเที่ยวก่อนยืดนี่ป่ะ ครั้งก่อนยืดที่นี่ ความตรงก็ยังมีอยู่ที่ปลายนะฮะ ก็เป็นลูกค้าขาประจำ ลูกค้าหลายคนก็ยังวนเวียนอยู่กับ มาทำผมกับเราเป็นประจำลูกค้าจำหลายๆคน ก็ต้องขอขอบคุณ ที่ยังคิดถึงร้าน ของเราอยู่ เมื่อเราทำงานให้ลูกค้าเป็นที่พึงพอใจเขาก็จะคิดถึงเราในวันหลัง เพื่อนช่างทุกคนก็ พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ลูกค้าจะได้คิดถึงเราในวันข้างหน้า แล้วเราก็จะมีงานทำ ตลอดทั้งปี เมื่อมีงานเยอะๆเราก็มีประสบการณ์เยอะเราก็ต้องรู้เยอะ ปัญหาก็ตามมาเยอะ แต่เราก็ยังก็แก้ไขได้เพราะว่าปัญหาเรา รู้จุดรู้ปัญหาแล้วก็แก้ไปตามสถานการณ์ สำหรับหัวนี้แล้วปัญหาไม่มีนะฮะเพียงแต่ว่าเรา ทำยังไงให้ออกมาดีไม่ให้ผมลูกค้าแห้ง ยืดแล้วมาสวยเงา ทิ้งตัวได้ดีอย่างนี้ นี่คือหลักปัจจัย เป็นหัวใจของการยืดผม มีความนุ่มมีความ ตรงสลวย ไม่แห้งฟู สำหรับหัวนี้ถ้าใส่ยายืดแรงเกินไปจะทำผมจะทำให้ผมแห้งขาดน้ำหนัก ไม่ทิ้งตัวนะครับ เพราะว่าพื้นผมก็เส้นเล็ก อย่าให้ขาดน้ำจนเกินไป เวลาหนีบก็หนีบชอบพอพอเหมาะ อย่ารีดน้ำเยอะจนเกินไป ผมจะขาดน้ำ ผมเส้นเล็กก็ไม่ต้องย้ำมาก เพราะว่าการปรับโครงสร้าง ด้วยความร้อนเนี่ยทำได้ง่าย ไม่เหมือนผมเส้นใหญ่ต้องย้ำหลายๆรอบ ก็เก็บความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆ ที่เป็นช่างใหม่ นำไปใช้ ในชีวิตประจำวันของตัวเอง คนที่เก่งแล้วก็ ผ่านได้เลยครับ อันนี้เป็นแค่ความรู้พื้นฐาน ในการทำงาน หลังจากเราลงครีมไปได้ ยี่สิบ นาทีแล้วก็ลองมาเช็คดูว่าผมลูกค้า มีความยืดหยุ่นไหม ดูผมลุก ดูแลเส้นผมละเอียดตรงนะฮะ น่าจะได้ พอดึงดูมันก็จะมีความอ่อนนุ่ม เหมาะ แก่การ ทำการยืด ในขั้นตอนต่อไป ถ้ามีความยืดหยุ่นแล้วเราก็อย่าพยายามต่อเวลาไปนะครับ ถ้าได้แล้วก็ล้างเลย การต่อเวลาจะทำให้ผมแห้งเสีย ไม่ใช่ว่าจะมากกว่านี้จะสวยกว่านี้ไม่ได้นะครับ มันมีจุดกึ่งกลางอยู่จุดพอดีมีอยู่นะฮะ มันมีไม่สวยกับสวยกับเสียฮะ มันจะเป็นสาม เวอร์ชั่นอยู่ในตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางจุดพอดีอยู่ตรงไหนก็ต้อง รู้ให้ได้นะครับ ถ้าต่อเวลาจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าต่อเวลาจะเกิดผมนี่ดึงย้วยมากอ่อนนิ่มมาก นิ่มจนเละนั่นคือผมเสียนะครับ มากๆเข้าหนาเขาจะผมเป็นผมเละผมเป็นสลิมไปเลย อย่างนั้นใช้ไม่ได้นะ เรียกว่าผมแห้งเสีย จะกลายเป็นผมช็อตเป็นอย่างนั้น อันนี้กำลังดีเลยครับตามเวลาเราก็ดูเวลาเป็นเกณฑ์ เป็นตัวประกอบนะ ว่าวีกี่นาทีถึงจะพอดีที่จะไปเช็ค เป็นส่วนประกอบ ในการเช็คผม เอาละเมื่อได้ เวลา ผมก็ยืดหยุ่นพอดีแล้วผมก็พาออก หลังจากที่เรา เป่าผมให้หมาดแล้วแล้วก็ ฉีดสเปรย์กันความร้อนเมื่อเผาให้แห้ง จะได้หนีบในขั้นตอนต่อไป พื้นฐานการยืดผมก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายซับซ้อนนะครับ สำหรับผมที่มีความแข็งแรง ตั้งใหม่ๆก็น่าจะยาก มันเป็นเบสิก ในการยืดผม ผมลูกค้าก็จะ มีความเหยียดตรงกว่า แรกๆที่เข้ามานะ เมื่อโดนยายืดเข้าไปแล้วก็จะ ซอฟลงนะ แล้วก็หนีบเพิ่มเติมเข้าไป แรงด้วย แต่พูดถึงตัวนี้มันแรงเกินเอาร้อยหกสิบ ผมก็เส้นเล็ก นี่เขาตัวนั้นก็ได้ตัวนั้นมา แต่มันจะร้อน ปี๊ดๆไงไม่รู้ ถ้าผมแข็งแรงไงใช่ดี คนที่อยากศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมก็ ติดต่อมาได้นะครับในการยื่นผม ขั้นพื้นฐาน ผมเส้นเล็กเราจะไปย้ำมากนะครับเพราะว่า จะได้รับความร้อนมากเกินไป สองรอบสามรอบก็พอนะ ทั้งหน้าเส้นไหลผมเส้นสั้นๆก็เจ็บ มาจับมาหนีบทุกๆเส้นนะ ทุกรายละเอียดต้องเก็บให้หมด ต่อไปเราก็จะมาทำการโกรกยืดกัน ด้วยการใส่ครีมโกรกเข้าไป อันนี้เป็นเบสิก เลยนะครับ ง่ายๆเลย ใครต้องการเรียนรู้ก็ คลิปนี้เลยครับง่ายที่สุดแล้ว สำหรับการยืดผม ลูกค้ามาเก้าโมง ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่ง อ่าใส่ยาโกรกไปประมาณสี่ห้าทีก็จะล้างได้ ประมาณสิบเอ็ดโมง สี่อ่าสิบห้าทีก็น่าจะล้างได้ เสร็จ ลูกค้าน่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง เสร็จไวมากสองชั่วโมงครึ่งครับ ตีเวลาไว้เลย ก็เอามาเล่าสู่กันฟังใครต้องการ อยากยืดผม ให้เก่งให้เป็นก็ดูเอา ใครสนใจก็สอบถามได้ ปรึกษาได้แบบไหนแบบไหนก็ คอมเมนต์มานะครับ คุยกัน ช่างก็ไม่ได้เก่งนะครับแต่ประสบการณ์ที่เราทำมา แล้วก็ทำตามประสบการณ์ที่เราทำมา ว่ามันได้ผลเราก็ทำตาม ที่เคยทำมา มันก็ไม่เคยเสียนะครับ ได้ใช้ปฏิบัติมา ยืดผมแบบง่ายๆหากินได้ด้วยตัวเอง การยืดผมอยู่ที่การขยัน มันศึกษามันดูมัน เรียนรู้เข้าใจ ก็จะทำได้ ถ้าคนเก่งถ้าคนชอบศึกษา การยืดผมไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าคนไม่สนใจดู ทำไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าระยะเวลา มันต้องละเอียดพอสมควร ทำได้แต่จะไม่สวยคนที่ไม่ศึกษาดู งานบ่อยๆก็จะ ทำได้แต่ไม่เก่งนะครับ แต่ให้เก่งต้องหมั่นศึกษาเรียนรู้ ข้องใจก็ให้ถามสงสัยก็ให้ถาม คนที่เขาเก่งคนที่เขาผ่านงานคนที่เขามีความรู้มาก่อน พวกช่างเก่งๆก็เยอะถามคุยกันได้ครับ ทุกช่างทุกอาจารย์เขาก็ให้ ยินดีให้ความ ปรึกษาเท่านั้นแหละ อย่างขั้นตอนแรกเราต้องเข้าใจ ครีมยืดก่อน ว่าเป็นครีมยืดประเภทไหน ที่จะนำมาใช้กับลูกค้า แต่ก่อนครีมยืดนี่มีหลากหลายมาก มีทั้งดีทั้งไม่ดี ทั้งใช้ได้ใช้ไม่ได้ ผมก็ลองมาเยอะเหมือนกัน ทิ้งขยะไปก็เยอะเหมือนกัน ซื้อมาใช้ไม่ได้ ซื้อมาใช้ทำให้ผมช็อต ผมแห้งเสีย มีกลิ่นเหม็น เราก็จะไปใช้มันแบบนั้น ทุกวันนี้ก็ผม ยายืดแบบนั้นก็จะหายาก เพราะว่า ทำมาก็ไม่ได้ขาย ช่างเขาก็ปรับตัวเพราะว่าเรียนรู้ อันไหนใช้ได้ก็ใช้ ใช้ไม่ได้ก็ไม่ซื้อ ส่วนมากทุกวันนี้มีแต่จะยืดดีๆอย่างนั้นแหละ ในตลาด แล้วก็ศึกษาเอา ก็ประมาณนี้ครับ การยืดผม ก็หลักๆพื้นฐานการยืดผมก็จะ มีประมาณนี้ ก็ เอาไปใช้กันได้ ผมมาก็จะเสร็จก็จะเงาเป็นประกาย สวยตรงเลยครับ แล้วก็ได ตรงสลวยเงางาม